ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผมเพื่อมาขอโชคลาภมาขอแนวทางเอามาฝาก FC กันนะครับผมอ๋อมาที่ไหนเนาะเอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับตอนนี้เราก็ มาถึงที่วัดแล้วนะครับผมวันนี้ก็ฝนตกเนาะก็อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยจะออกจะมืดๆหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทาง ของหลวงปู่ว่าจะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก FC กันบ้างนะครับผม
เอาไปลงตัวยังมาบอกหิวบอกเพื่อนเนาะ
กราบนมัสการค่ะปู่
ครับขอกราบนมัสการครับปู่ครับ
เอาเจริญพร ขอเจริญพร ญาติโยม โอปอพารวยด้วยเนาะ
ครับ
ช่องโอปอพารวย แล้วก็ช่องเบิกทรัพย์นาคี ช่องมาริ Channel FC ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2564 วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชควันลาภ ยังไงก็ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ทุกท่านทุกคนเด้อทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ได้มี โชคมีลาภมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ลาภผลบุญทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลนอกในซ้ายขวาบนล่างจิตใจกายสังขาร เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติแก่โยมทุกท่านทุกคนอาตมาก็ได้ฟังข่าวช่วงนี้ก็มีน้ำท่วม ก็น่าสงสารญาติโยมก็เป็นจิตกำลังจิตกำลังใจ ฝาก กำลังจิตกำลังใจไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายได้พ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ได้ยินเกี่ยวกับข่าวโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้พากันได้รักษาสุขภาพ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีได้รักสมรักษา ให้มีโชคมีชัยให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา พิจารณาให้ดี ให้นอนหลับก็ให้ฝันดีให้มีเทวดามานิมิตเป็นโชคเป็นลาภเป็นโชคเป็นชัย ก็ฟังไว้หลายๆที่หลายๆทาง วิเคราะห์วิจัยให้ดีพิจารณาให้ดี ผู้ที่ไปหามาให้เกี่ยวกับโชคลาภก็เป็นแนวทางถ้าท่านทั้งหลายชอบก็พิจารณามองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งขอบเบิ่งขวาเบิ่งไปเบิดซุหม้อง พอได้พิจารณาก็จั่งพิจารณา นั่นแหละเกี่ยวกับโชคกับลาภก็ได้บุญวาสนา แนวหมู่นี้มันก็ของไผของเพิ่นเนาะสร้างมาเท่าใดเราก็ได้เท่านั้นปลูกบักม่วงก็ได้บักม่วง คันซื้อเลขบ่ถูกก็อย่าว่าบุญบ่มีเด้อล่ะบุญน่ะมี แต่ว่าบางท่านบางคนอาจจะมีโชคลาภไปทางหน้าที่การงานแบบนี้ การงานดี การเงินดีทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์อะไรประมาณนี้แหละ วันนี้ก็มีเบิกทรัพย์นาคีมาแล้วก็โอปอพารวย
ครับ
เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ท่านทั้งหลาย มีหยังสิเว้าสิว่าสิถามบ่
ก็มีอยู่ค่ะปู่ มี FC อยาก ทราบค่ะว่ายามใดปู่สิได้บวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จอีกไหมค่ะ
ยามใดวะติ
ค่ะ
ยามใดสิได้บวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าญาติโยมคันบวงสรวงเนี่ยญาติโยมก็ เรียกได้ว่ามีโชคมีชัย เกี่ยวกับ ธูปเสี่ยงทายก็ดีเกี่ยวกับขันน้ำมนต์ก็ดีผู้เพิ่นตาดี ผู้เพิ่นดวงดีก็ได้ ช่วงที่สิทำพิธีบวงสรวงก็คือ บ้านเมืองเขาลูกเขาลอยพุ่นล่ะ เด้อ
อืมค่ะ
บ้านเมืองเขาลูกเขารวย เว้าง่ายๆก็โควิดซาพุ่นล่ะ จั่งสิได้เฮ็ดได้ทำ แล้วก็จั่งสิแจ้งบอกทางช่องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
อืมค่ะ
เกี่ยวกับบวงสรวงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเกี่ยวกับโชคลาภ อาตมาก็ได้เฮ็ดกุฏิให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ อาตมาทุบกุฏิ ลงแต่ว่าเอาโครงหลังคาหลังเก่าไปสร้างเป็นหลังใหม่ปู่ย่าคือสิบ่ค่อยพอใจปานใดดอกบัดนี้ก็ได้ เพราะบ่ได้บอกเพิ่นคันว่าสิเฮ็ดก็เฮ็ดโลดนะ แต่กี้เพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภอยู่ตลอด บัดนี้อาตมาก็เลยได้มานอนอยู่ศาลาหลังนี้ เมื่อมานอนอยู่ในศาลาหลังนี้ มันก็บ่ปานใด ก็แล้วแต่ดวงของญาติของโยมคันว่าไปนอนในป่าก็บ่ปานใด นอกจากสินอนหรือว่าจำวัดอยู่กุฏิปู่ย่าผู้เพิ่นเคยมาหาอยู่หม้องนั้น ปู่ย่านี่มีความศักดิ์สิทธิ์เด้ เป็นเทพเทวา คันเป็นช่วงเข้าพรรษาหน้าเพิ่นสิจำศีลนะ อันนี้เราก็บ่รู้จักเนาะคิดว่าซื่อๆดอกบ่นี้ก็ได้ แล้วอาตมาช่วงนี้อาตมาบ่ทันได้รับแขก บ่ทันได้ทำพิธีหยังทั้งสิ้น ก็ต้องขอแจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกัน มื้อใดที่อาตมาเปิดรับแขกก็คือมื้อวันปีใหม่เด้อขอฝากลงทางช่องแหน่
อ๋อปีใหม่ค่ะ
มื้อวันปีใหม่ อาตมาสิเปิดรับแขกเปิดทำพิธีอย่างเป็นทางการ เปิดรับแขกรับศรัทธาญาติโยมคือว่าช่วงนั้นมันก็คือสิเข้าลูกเข้ารอยแล้วล่ะอีหยังก็ได้ วันที่1มกราคม2565เปิดรับแขกเปิดทำพิธีต่างกับช่องโอปอพารวยไป ช่องเบิกทรัพย์นาคีไปช่องมารี Channel ไป ก็เป็นอักขระยันต์บ้างหรือว่าเป็นหลายๆอย่างละขันน้ำมนต์ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาเสี่ยงโชคดู แต่ว่าถ้าดูดีๆนี่สวยงามนะขันน้ำมนต์นี่ ตาดีๆนี่สวยงามเด้ ตาโชคตาลาภตาหมานตาเป็นบุญเป็นกุศลนี่ตาเป็นเงินเป็นทอง โชคลาภสวยงามมากเกี่ยวกับขันน้ำมนต์อักขระยันต์ก็สวยงามมาก ดูง่ายนิดเดียว ดูง่ายนิดเดียว มันสิบ่มาหอซะบ่เนาะหอสิบ่มีบ่เนาะ จังไรก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อเพิ่นมาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ ทางช่องก็มาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้นั่งรถมาแต่ไกลไกลก็น่าเห็นใจ น่าเห็นใจญาติโยมมาเป็นหยังมาเป็นสื่อกลางสะพานบุญอยากให้ญาติอยากให้โยม ได้ฮู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของญาติของโยม ส่วนโชคลาภก็ดีพิจารณาก็ดี เพิ่นว่าคนที่สิถือรวยคนที่สิมีโชคมีลาภ สิถือในวันที่1วันที่16นี่ ก็คือว่ามีของเก่าหลาย ของใหม่ก็หลาย เรียกว่ามีเงินฝากในธนาคารไว้ ไปเบิกยามใดก็ได้ คำว่าของเก่าก็คือบุญเก่าหลายบุญใหม่ก็หลายเรียกว่าบุญดูดบุญ ก็เลยมั่งก็เลยมีก็เลยดีก็เลยได้ บางท่านบางคนเสี่ยงเบิ่ง ฮอดมือมาก็พิจารณาพอออกมาแล้วก็มันบ่คักเพราะหยังอย่าน้อยอกน้อยใจ บุญกุศลคุณงามความดีทานบารมีของเฮาบ่ทันได้ถึงพร้อม ผู้เพิ่นถึงพร้อมพุ่นเด้เพิ่นได้มาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันเพิ่นก็เฮ็ดกระทำต่อเนื่อง บางทีเราทำบ้างไม่ทำบ้าง ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างล่ะ หว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น พิจารณาเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับโชคกับลาภทำไมท่านถึงไม่มีโชคไม่มีลาภบ่ถือเลขถือหวยนำหมู่จักเทื่อก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจ พิจารณาปัจจุบันคนสิมีโชคมีลาภเป็นจั่งใดหนึ่งจำไว้เด้อสิฝันดี ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ฝันเห็นพระเห็นเจ้า ฝันว่าได้ข้าวได้ของได้เงินได้ทองฝันว่าได้ข้าวของบ่แม่นเงินทองดอก บางคนก็ฝันว่าได้เงินได้ทองก็บ่คักปานใดเด้ในตำราเพิ่นก็ว่าบ่คักบางคนก็ทัก แล้วแต่คนคือกันบ่นี้ บางคนฝันว่าได้จับอุจจาระจั่งซี้ก็ได้เงินได้ทองเด้ มันมีนะไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่าบางท่านบางคนมีเทพรักษา เพิ่นก็มาโปรดมาผายเฮาอยู่ดอกคอยเฮาได้สวดมนต์ภาวนา ได้แผ่เมตตาเทพเทวาสัมมาทิฏฐิก็ได้อนุโมทนาชื่นชมยินดีนำไทเฮา สังเกตเบิ่งฝนตกมานี่ฝนตกงามงาม ฝนตกมานี่จักมื้อแล้ว ไล่แต่มื้อแรกมาฮอดมื้อที่ห้าแล้วเด้ ฝนตกงามงามจังใดจังว่างามบ่มีเสียงฟ้าร้องคำรามเลย ชุ่มชื่น ชุ่มชื่น เรียกว่าฝนเทวดาน้ำตาเทวดาจะออกพรรษาแล้วเขามาปลาบปลื้มปิติยินดีอนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าฝนตกแรงๆจนน้ำท่วมแล้วก็มีฟ้าร้องคำรามนะเรียกว่าฝนพญามารเพิ่นว่า เอิ้นว่าฝนพญามารแต่ว่าอันนี้ฝนตกงามงาม แต่อาตมาก็มีความเป็นห่วงสงสารญาติโยมได้ดูข่าวก็ขอเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ กับท่านทั้งหลายเด้อวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากขอบารมี คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าอริยสงฆ์เจ้าบิดรบรรดาครูบาอาจารย์ อภิบาลประทานพรท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ช่องเบิกทรัพย์นาคีแล้วก็โอปอก็ได้มาถวาย ได้มาถวายในวันนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดี FC ทุกท่านทุกคนทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเด้ออนุโมทนานำกัน เป็นบุญเป็นกุศลมีโชคมีชัยมั่งมีสีสุขลาภผลปุณทวีอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ
สาธุ